สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนประจำเดือนกันยายนนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากตัวตนวาสนาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้กันก่อนนะครับชาวลัคนาราศีมีนคุณได้ไพ่เทพศุกร์แสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่แต่งตัวดีมีรสนิยมนะครับเป็นที่จุดเด่นกับคนภายนอกมากพอสมควรเลยทีเดียวในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะหาความสุขให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องต่างๆมากมายสักเท่าไหร่นะแต่ก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆบ้างแต่ก็ไม่ถือว่าทำให้คุณนั้นต้องกุ้มอกกุ้มใจจนเกินไปนะครับอย่างน้อยที่สุดในช่วงเดือนนี้จะมีความสุขหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพบปะเจอกันสังสรรค์หรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวจะทำให้คุณนั้นมีความสุขมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องทรัพย์สินเงินทองและหลักฐานบ้านช่องของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คุณได้ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายและได้ไพ่พระพิฆเนศในช่วงนี้การเงินการทองของคุณนั้นจะมีมาอย่างหนาฝาคั่งเลยทีเดียวและโอกาสใหม่ๆของคุณนั้นมาเป็นลักษณะของคุณที่คุณนั้นไม่ได้ตั้งตัวโอกาสดีๆอันนี้อยากให้คุณไขว่คว้าโอกาสเอาไว้นะครับเพราะจะเป็นลู่ทางในการทำมาหากินหรือในการหาเงินหาทองของคุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ได้เลยทีเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอย่าไปรับอาสาใครในเกี่ยวกับในเรื่องของการหาเงินหาทองหรือไปค้ำประกันใครในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังอยู่บ้างนะครับในช่วงนี้เงินทองของคุณนั้นอาจจะได้มีการจับจ่ายซื้อของขวัญของรางวัลให้กับคนใกล้ตัวหรือให้เป็นของขวัญให้กับคู่รักคู่ครองของคุณในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันบ้านช่องของคุณนั้นก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์กับสิ่งที่คุณนั้นเหน็ดเหนื่อยมาและทำให้คุณนั้นสามารถที่จะพักเอนพักกายใจได้กับที่บ้านและกับครอบครัวของคุณนะครับชาวลัคนาราศีมีนนั้นในเรื่องของญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนั้นคุณได้ไพ่เทพพระอาทิตย์แสดงให้เห็นว่าในตอนนี้ญาติพี่น้องของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูงและก็มีโอกาสที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นอาจจะเป็นการพูดจาจะมีการวางเป้าหมายร่วมกันหรือมีความคิดร่วมกันทำให้คุณนั้นมีความเด็ดเดี่ยวมีความตั้งใจมากขึ้นเพราะญาติพี่น้องเหล่านั้นก็พร้อมที่จะลุยไปกับคุณหากทำธุรกิจในธุรกิจครอบครัวก็จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของบริวารนั้นคุณได้ไพ่พระเกศมงคลบริวารของคุณนั้นเป็นคนที่เก่งนะครับหากคุณปกครองลูกน้องไปในทางที่ดีรับรองได้ว่าบริวารของคุณนั้นจะคอยเกื้อหนุนคุณจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณอย่างแน่นอนอีกทั้งบริวารในช่วงนี้อาจจะรวมถึงบุตรหลานที่มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือส่งเสียเรียนไปที่ต่างประเทศก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันในเรื่องของศัตรูอุปสรรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้คุณได้ไพ่พระเพลิงแสดงให้เห็นได้ว่าช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความกุ้มอกกุ้มใจหรือในเรื่องของความใจร้อนของคุณมากเป็นพิเศษสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักขอให้คุณนั้นอย่าใช้ชีวิตโดยประมาทและพยายามควบคุมสติให้ดีไม่อย่างนั้นแล้วอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นอาจจะทำให้คุณนั้นวอดวายได้ไม่น้อยก็มากเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของคู่ครองความรักนั้นชาวลัคนาราศีมีนที่ยังโสดอยู่นั้นคุณได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่คุณก็อาจจะโปรยเสน่ห์ไปเรื่อยๆยังไม่ลงหลักปักฐานกับใคร อาจจะอยู่ในช่วงจุดที่คุณอยากจะพักอยากจะหยุดความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนของคุณหรือคนที่คุณสนใจในช่วงนี้มากเป็นพิเศษบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าในช่วงอายุของคุณในช่วงนี้อาจจะไม่พร้อมที่จะมีใครแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีคู่ของชาวลัคนาราศีมีนนั้นต้องบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนที่มีคู่ในช่วงนี้อาจจะรู้สึกกำลังเครียดหรือกำลังตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับคู่ของคุณบางคนนั้นอาจจะมีความเหนื่อยหน่ายหรือมีปัญหาคาราคาซังที่เกิดมาในอดีตจนทำให้วันนี้คุณรู้สึกอึดอัดและอยากจะพักและอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองมากเป็นพิเศษดังนั้นหากมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นแนะนำให้พูดคุยปรับความคิดให้สอดคล้องกันระหว่างคุณกับคู่ของคุณเพราะไม่อย่างนั้นมีโอกาสที่จะมีปัญหาและมีโอกาสที่จะเหนื่อยหน่ายกันเองได้อยู่พอสมควรแต่ถ้าหากกลับมาพูดคุยกันแล้วเชื่อได้ว่าคุณจะลุกมาแบบสมบูรณ์และชื่นฉ่ำหัวใจจะทำให้คุณนั้นมีกำลังกายกำลังใจในการทำงานในการหาเงินได้เป็นอย่างดีในเรื่องของสุขภาพนั้นชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้ไพ่พระพายต้องบอกได้ว่าสุขภาพของคุณในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์มากเป็นพิเศษต้องระมัดระวังในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้คุณล้มป่วยได้อย่างกระทันหันและต้องระมัดระวังในเรื่องของความเครียดที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในเรื่องของความสุขความสมหวังในช่วงนี้คุณได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณบ่งบอกได้ว่าความสุขของคุณในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนต้องการแสดงออกถึงความคิดความสามารถของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์ซึ่งคุณก็มีโอกาสที่จะทำให้คนอื่นรอบกายคุณนั้นเชื่อถือได้ในสิ่งนี้เพียงแค่ว่าคุณต้องรู้จักบริหารต้องรู้จักวางแผนทางความคิดอย่ายึดติดอะไรมากเกินไปการที่คุณนั้นได้แสดงความสามารถออกมาให้คนเห็นจะทำให้คุณนั้นมีความสุขสดชื่นในใจลึกๆอย่างแน่นอนในเรื่องของการงานและอาชีพและลาภยศชื่อเสียงนั้นคุณได้ไพ่พระศิวะและได้ไพ่พานบุญจับนางมโนลาบ่งบอกได้ว่าการงานของคุณช่วงนี้คุณจะทำอะไรก็พะวงหน้าพะวงหลังไปหมดบางครั้งคุณอาจจะต้องรู้สึกว่าปล่อยวางบ้างเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณแบกอะไรมากเกินไปหรือห่วงอะไรมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับชื่อเสียงในตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือคนแวดล้อมให้ดีนะครับเพราะมีโอกาสที่เขาจะตัดสินใจคุณโดยที่ไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลแต่ถ้าหากคุณทำดีประพฤติดีคุณไม่ต้องกลัวอะไรนะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณและคนที่คิดจะคิดร้ายกับคุณอาจจะกลับมาดีกับคุณเองก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกันยายนนี้ต้องบอกว่ายังมีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นมีความสุขและชุ่มชื่นหัวใจโดยเฉพาะคุณได้ไพ่พระรามกับนางสีดาบ่งบอกได้ว่าถึงเวลาที่คุณนั้นจะไปกระชับความรักความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวให้ดีโดยเฉพาะคู่รักและคุณจะได้ความร่วมไม้ร่วมมือหากใครที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจกงสีธุรกิจที่บ้านก็จะประสบความสำเร็จมากเป็นพิเศษนะครับดังนั้นในช่วงนี้อะไรที่เหินห่างไปอะไรที่ไม่ดีลองกลับมาทบทวนและแก้ไขปัญหาด้วยความใกล้ชิดด้วยความใจเย็นที่จะพูดถึงกันเชื่อได้ว่าชาวลัคนาราศีมีนจะประสบความสำเร็จในเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศโชคลาภเงินทองและคู่รักของคุณนั้นก็จะดีตามมานั่นเองและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับ